สวัสดีครับ วันนี้มีเทคนิคมาแนะนำนะครับ เป็นเทคนิคของการเลือกใช้สีในการจดบันทึกนะครับ ก็ต้องบอกครูบอมก็ไม่ได้คิดเองนะครับ เทคนิคนี้ก็เป็นเทคนิคที่ทุกคนสามารถเอาไป พัฒนาต่อยอดเป็นเรื่องของตัวเองได้สีก็ไม่จำเป็นต้องเหมือนกันก็ได้นะครับ อันนี้มาดูเป็นตัวอย่างแล้วก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้ถ้าชอบก็ใช้ตาม ไม่ชอบก็ไปเลือกสีที่ตัวเองชอบได้เลยนะครับ เทคนิคของการใช้สีมันก็จะมีเรื่องของคนที่ปกติไม่ค่อยชอบใช้สีอยู่แล้วเนี่ย เราก็ จะใช้สีที่แบบไม่ต้องเยอะมากนะครับ เราจะแบ่งเป็น2แบบแบบนี้แล้วกันนะครับ แบบประเภทที่เรียบง่ายกับหลากสีนะครับ เรียบง่ายก็หมายความว่าเฮ้ยฉันไม่ชอบพกปากกาสีเท่าไหร่อ่ะพกน้อยๆแต่อยากจดบันทึกแล้วให้ดูน่าสนใจนะครับ อีกประเภทหนึ่งโอ้โหสีเยอะมากจนเลือกไม่ถูกเลยอะไรเงี้ย เรามาดูเทคนิคกันนะครับ ก็เรามาเริ่มจากสีที่ทำไมครับ เรียบง่ายก่อนนะครับ เรียบง่ายเรียบง่ายตรงนี้เป็นไงครับ นี่นะครูบอมขยับให้เห็นชัดๆนะ เรียบง่ายวิธีการใช้งานก็คือเป็นไงครับ เราก็ใช้ลองเลือกมาสัก3สีนะครับ ถ้าไม่รู้จะใช้สีอะไรเลือกตามครูบอมเลยครับ สีพื้นฐานการเขียนทั่วไปการลากเส้นอะไรเงี้ย เราใช้เป็นอะไรครับ เป็นสีดำไปเลยครับ เป็นสีเบสิกที่เราใช้อยู่แล้วใช่ไหมครับ ต่อไปเราอยากจะเน้นคำบางคำที่มันเป็นคำสำคัญหรือเป็น keyword สำคัญเนี่ย เราเปลี่ยนเลยครับ เปลี่ยนจากสีดำให้เป็นสีแดงนะครับ อันนี้ก็จะช่วยทำให้ทำไมครับ โอ้โห คำคำนั้นอ่ะมัน outstanding หรือโดดเด่นขึ้นมาเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือ พอเราเขียนดำเยอะๆเนี่ย เราอยากจะเน้นบางที่เนี่ย เราอาจจะนอกจากเน้น keyword แล้วเนี่ย เราจะเน้นเป็นประโยคไฮไลท์ตรงไหนที่สำคัญเนี่ย เราใช้สีสะท้อนแสงนะครับ เลือกมาเลยครับ สัก 2-3 สีหรือว่าสีเดียวก็ได้นะครับ ที่เราชอบไฮไลท์มันก็จะทำให้ข้อความตรงนั้นมันโดดเด่นขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นสำหรับเรียบง่าย คนที่ไม่ค่อยชอบพกปากกาสีเยอะๆนะครับ คราวนี้มาดูอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นสำหรับคนที่ทำไมครับ คนที่แบบโอ้โหฉันชอบแบบมีสีเต็มไปหมดจนแบบเลือกไม่ค่อยถูกเลยอะทำยังไงดีนะครับ เราก็มาดูครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของคนที่ชอบใช้สีเยอะๆนะ ก็ประมาณ 5-7 สีก็ได้นะครับ บางคนมีมากกว่านั้นเยอะมากหลายกระป๋องหนึ่งแบบโอ้โหมีหลายเฉดเลยนะเหมือนเดิม สีพื้นฐานเราก็เลือกใช้เป็นสีอะไรครับ เป็นสีดำนะครับ keyword เราใช้เป็นอะไรครับ เป็นสีแดงนะครับ การอธิบายคำสำคัญอย่างเช่นเราต้องระบุพวกนิยามความหมายของอะไรบางอย่างเนี่ย เราก็ใช้เป็นอะไรครับ เป็นสีส้มได้นะครับ สูตรที่ต้องจำจะใช้เป็นสีเขียวหรือสีน้ำเงินก็ได้โหนี้เริ่มแบบแบ่งค่อนข้างชัดเจนมากขึ้นนะครับ แล้วต่อไปเป็นเรื่องของอะไรครับ เป็นการใช้สีไฮไลท์เพิ่มทำให้มันดู outstanding มากขึ้นสำหรับ wording ข้อความบางข้อความนะครับ หรือจะมีการใช้กล่องข้อความช่วยก็ได้นะครับ จะเป็นสี่เหลี่ยม เป็นก้อนเมฆ เป็นวงกลมก็สามารถใช้ได้เช่นกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการเลือกใช้ปากกาสีในการจดบันทึกให้ดูน่าสนใจนะครับ ลองเอาไปประยุกต์ใช้งานกันดูนะครับ สวัสดีครับ